สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขสุขคนเด้อสวัสดีเข้าวชูซองลูกปูไทยสซนแล้อพี่น้องเอ้ยมาหน้แล้วก็ทางแฟนเพจบ่าวไทยออปิเซียลเนี่ยเด้อสวัสดีทางพี่น้องทางพังไทยแล้วก็พังลาวสวัสดีพี่น้องทางพังไทยมาอนิบ่าวปูไทยหรือลูกปูไทยสิพาพี่น้องมาที่ตามเบิ่งวิธีการปุ๊กสร้างเฮื่อนอยู่บนนอกของนาพี่น้องเอ้ยมันนิบ่าวปูไทยก็ได้ยกเสาขึ้นพี่น้องเนาะภายหลังที่มางและเอ็ดที่ว่าเอาเสาขึ้นไม่แล้วก็ ในหยกสาวขึ้นเนาะนี่น้องสายบาบูไทยได้นี่ศพหมวกแกสือนี่น้องสายใหญ่กว่าไอ่น้องผีน้องบอแม่ทธรรมดาปลูกสร้างเฮือนอยู่บ้านสองทางเนาะถือว่าเอ้ยน้องใสก่กรุบเมื่อกี้นี่กงเรากำลังขุดดินอยู่หรอกผีน้องโดยที่บ่ได้ใสน้ำเทงมีนยังต่างๆเลยได้บ่แม่ทธรรมดาได้พี่น้องเว้ยเนาะถือว่าน้ำเทงอยู่ในตาเราได้ในซางขาจ้าว่า บาปุไทยกะพยายามอยากเป็นนาย้างแต่เขาก็บอกเอาตามวิธีเขาบอเอาตามแผนเขาเอาด้วยตัวเองเขานาเขาเป็นนาย้างเขาตั้งหากอีกอากาศวันนี้มันก็อยากแดดแน่เป็นน้องฮอรอบเอาแน่เนาะสำหรับเสาเดียนน่นก็เอาขึ้นเอาลงอยู่พีนน้องไยเนาะ สนัยว่าต่ำชนัยว่าสูงได้คุดลงแล้วก็ย้อนขึ้นบ่แม้ธรรมดาถือว่าอากาศฮอนเอาใน,ะห,นหนึ่งกระยามันเนาะว่าตั้งใจจะเฮ็ดใหม่เฮ็ดทรงโมเดิร์นไนดะ้เพื่อนวบนัดนีทางเอ้ยเพื่อนเอ้เชิอสีพาน,นี่แหละเนาะผู้คุดดินนี่แหละ เมื่อนั้นกัประสบพบพอพี่น้องเลยลืมกุ๊บลืมโมกบาบุไทยกับบัลัยไสอย่างเลยถือว่าทนแดดทนผลเลยนะนาตากระดำกระยามันสุดท้ายแล้วบาบุไทยกับสูซ้ซี่ให้เขาเอาน้ำเทียงมาให้จนได้เพื่ออยากแทะเบิ่งเนาะที่เอาเป็นลักอยู่เสาวบาบุไทยยืนไปละ ูอยู่แจนั่นก็พอเนาะคือพอเบาไพวันนี่แหละลูกผู้ไทยนี่แหละเข <c oughs> ้าบ <c oughs> ุหร <c oughs> ี่ลลติดตั้งน้ำให้มันเพ่ <c oughs> เงเลยกับเทิง <c oughs> คืนเพิงเพิงทางฮะสูงจกเส้นฮะได้แล้วเพื่อนว่าสูงอีกสองนิ้ว <c oughs> ทางคนสูงกว่าก็ะยามันเนาะ ชูงแต่ว่าชูงเวลาชูงสองนิยายมันเป็นแบบนไดลเวลาคือน,นอนบอก,กบิ้งระยะแล้วมาซานได้เป็นบันถือว่าพวกเฮากะตัดย้อนเข้ามาสู่การปูพื้นแล้วแล้วก็ใส่เสาเสาเสาดังบอกบ้านเนาะขอนาบา้บานบาัพไทยว่าเสาดังเนาะหรือว่าบ,บ้านพี่น้องเอื้อนมาเสาต่อบอกเรื่องว่าจะได้ มอนี่ก็คือลานซาอีได้ี่บาม่พรถือว่าเป็นจำนวนสองมือเต็มๆได้เอ็ดเหินหลังนี้ไนดะ้พี่น้องเลยเพราเป็นธรรมดาเลยถือว่าตัวแรงกับเจ้าพาะเพินภายหลังเฮดเวะแล้วก็ตัวแรกเจ้าพาะเพิ่นกระเฮ็ดกินลาเป็ดสู่กินพี่น้องกัย สำหรับคลิปนี้กับจบเพียงเท่าน,นี้ขอขอบอคุณครบใจพี่น้องที่ติดตามรับชมคลิปลูกปูไทยทุกทุกคลิปขอขอบอคุณครบใจโอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอขอบใจหลายๆเดอ้อพี่น้องเดอ้อ